ทำอย่างไรเมื่อติดเชื้อไวรัส เอช ไอ วี อันดับแรกนะคะก็ต้องแจ้งให้ท่านทราบก่อนนะคะว่าการติดเชื้อไวรัส เอช ไอ วี นั้นนะคะ ปัจจุบันสามารถรักษาได้แม้ไม่หายขาดค่ะ แต่จำเป็นที่จะต้องรับประทานยาต้านไวรัสอย่างตรงเวลาไปตลอดชีวิตนะคะ และในขณะนี้นะคะ ยังไม่มีข้อมูลของอาหารเสริมหรือสมุนไพรใดที่สามารถรักษาให้หายขาดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นจึงจำเป็นที่ต้องรักษาโดยการใช้ยาต้านไวรัสรับประทานทุกวันไปก่อนนะคะ และเมื่อท่านป่วยแล้วนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ท่านเกิดภาวะแทรกซ้อนจากโรค หรือติดโรคฉวยโอกาสนะคะ เข้าสู่ระยะเอดส์ในที่สุด ให้ท่านนะคะ ปฏิบัติตัวดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ มาตรวจสุขภาพตามนัด เพราะการตรวจสุขภาพตามนัดเป็นประจำ จะช่วยติดตามระดับไวรัสในเลือด ระดับของเซลล์เม็ดเลือดขาวนะคะ และก็สุขภาพโดยรวมด้วยค่ะ สองนะคะ ให้ท่านนะคะ รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง เพราะจะช่วยลดความเสี่ยงของการติดเชื้อฉวยโอกาสได้นะคะ สามนะคะ หลีกเลี่ยงนะคะ การสัมผัสกับผู้ที่มีอาการเจ็บป่วย และควรล้างมือบ่อยๆ หากจำเป็นนะคะ อาจจะต้องสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะคะ เมื่อท่านเข้าไปในที่ชุมชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีที่ท่านนะคะ มีค่าเม็ดเลือดขาวที่ต่ำนะคะ และ สี่ ขอให้ท่านนะคะ ใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสค่ะ และ ห้า นะคะ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และพักผ่อนที่เพียงพอนะคะ ผ่อนคลายความเครียดนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ เพื่อที่จะช่วยเสริมสร้างให้ร่างกายแข็งแรงมากขึ้นนะคะ สำหรับคำแนะนำในการรับประทานอาหารนะคะ ให้ท่านปฏิบัติตัวตามนี้นะคะ หนึ่ง กินอาหารให้หลากหลายครบห้าหมู่ เน้นกินอาหารสุกสะอาดนะคะ หลีกเลี่ยงอาหารดิบ อาหารสุกๆดิบๆค่ะ สอง รับประทานโปรตีนให้เพียงพอ เพื่อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะ แล้วก็ สาม นะคะ เพิ่มการรับประทานผักและผลไม้ เพื่อรับวิตามินและแร่ธาตุนะคะ สี่ ท่านควรจะหลีกเลี่ยงอาหารรสจัด เค็มจัด อาหารหมักดอง เนื่องจากอาจจะมีโซเดียมที่สูง ส่งผลต่อโรคประจำตัวในอนาคตได้ค่ะ ข้อ ห้า นะคะ หากท่านไหนนะคะ มีภาวะไขมันในเลือดสูงแล้วนะคะ ก็ควรที่จะควบคุมอาหาร และก็หลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูงค่ะ หรือท่านไหนนะคะ ที่เป็นเบาหวานแล้วนะคะ ก็ควรที่จะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ ให้เหมาะสมกับภาวะโรคของท่านด้วยนะคะ และสุดท้ายข้อที่หกนะคะ ท่านควรจะดื่มน้ำสะอาดมากๆ อย่างน้อย แปดถึงสิบ แก้วต่อวันนะคะ การดื่มน้ำสะอาดมากๆนะคะ จะช่วยนะคะทำให้ท่านได้รับน้ำปริมาณที่เพียงพอ และช่วยลดโอกาสอาการข้างเคียงที่มีผลต่อไตด้วยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ขอแนะนำให้ท่านงดสูบบุหรี่ และงดดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะคะ เนื่องจากเพื่อสุขภาพโดยรวมนะคะ และเพื่อลดโอกาสการเกิดอาการแทรกซ้อนและการตีกันกับยาต้านไวรัสนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ท่านควรมาก่อนวันนัด กรณีที่ท่านมีอาการผิดปกติเช่น หายใจหอบเหนื่อย ผื่นขึ้นตามตัว ปวดศีรษะมาก มีปัสสาวะไม่ออก ปัสสาวะเป็นฟอง มีตัวเหลืองตาเหลืองเป็นต้นนะคะ หรือกรณีที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือ ยาของท่านเหลือไม่ถึงวันนัด หรือยาหมดก่อนนัด ห้ามขาดยาเด็ดขาดนะคะ โปรดมาที่โรงพยาบาลก่อนวันนัดค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านก็น่าจะได้รับฟังข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับการรับประทานยาและการดูแลสุขภาพไปแล้วนะคะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะมีประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อย และหากมีข้อสงสัยหรือต้องการติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถปรึกษามาได้ที่ ไลน์ แอดที่ขึ้นด้านบนนี้นะคะ หรือเบอร์โทรศัพท์ของโรงพยาบาลเขาวงตรงนี้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ